เพื่อก้าวเข้าสู่ เก้าแสน Subscribers พี่มายพี่นัทมีกิจกรรมแจกเสื้อ ชายเกิล บันนี่เดือนละหนึ่งตัว เพียงแค่ทำตามกติกาง่ายๆ โดยการคอมเมนต์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ใน Facebook พร้อมติด Hashtag Mind&Nat มาร่วมกิจกรรมด้วยกันเยอะๆนะคะ
มายแอนนัท
เย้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 เลิกเรียนแล้วกลับมาถึงบ้านแล้ว ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างไปโรงเรียนกันสนุกหรือเปล่า นี่เชคก็เพิ่งเลิกเรียนวันนี้สนุกมากเลยแหละ ได้เรียนวิชาที่แบบเชคก็ชอบนะ เอ๊ะว่าแต่ทุกคนชอบวิชาอะไรกันบ้างน่ะ คอมเมนต์บอกชายเกิลหน่อยสิ ชายเกิลอยากรู้น่ะว่าเหมือนกันหรือเปล่า ชายเกิลนะ ชายเกิลชอบภาษาอังกฤษ ทุกคนแหละชอบหรือเปล่าภาษาอังกฤษ หรือว่าถ้าชอบวิชาอื่นก็คอมเมนต์บอกชายเกิลด้วยนะ มาเล่าสู่กันฟังนะ แล้วถ้าใครเห็นเหมือนกันก็อย่าลืมกดไลค์ให้เพื่อนด้วยล่ะ เอะเอะเอะเลิกเรียนแล้วแบบนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเล่นของชายเกิลแล้วเพราะว่าชายเกิลได้รับ เอ่อ จะบอกว่า ได้รับเวลาแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ชายเกิลนะให้เวลาในการเล่นของชายเกิลมาสองชั่วโมง เล่นเสร็จแล้วก็ไปกินข้าว งั้นตอนนี้เวลาสองชั่วโมงนี้ชายเกิลจะเล่นให้หนำใจเลย เป็นการผ่อนคลายจากการเรียนแล้วก็ทำการบ้านเรียบร้อยแล้วแหละ งั้นชายก็ไปหาอะไรเล่นดีกว่า เอ๊ะ ชึบชึบชึบฉันก็ว่าจะลองไปดูที่ห้องเก็บของดูนะทุกคนว่ามันมีอะไรให้เล่นบ้างชึบโอ้โอ้เปิดไฟ เอ๊ะจะเปิดไฟห้องเก็บของ กดไม่โดนสักที โอเคโดนแล้ว โอเค ในห้องเก็บของมีอะไรให้เล่นบ้างไหมนะ โอ้ห้องเก็บของนี่ชายก็ไม่ได้เข้ามานานแล้ว เฮ้ ว่างเปล่าโล่งโจ้งไม่มีอะไรเลยนะ เฮ้อไม่มีของให้เล่นเลยนะ โอ้จะเล่นอะไรดีจะเล่นอะไรดี อุตส่าห์ได้มีเวลาเล่นถึงสองชั่วโมงแท้ๆแต่ว่าไม่รู้จะเล่นอะไรน่ะ ดูทีวีเหรอ ดูทีวีเดี๋ยวค่อยมาดูละกัน อยากเล่นแบบว่าออกไปทำกิจกรรมข้างนอกน่ะ อืม อ่า ฉันก็รู้แล้ว จะออกไปคนเดียวมันก็ไม่สนุกสิ งั้นชวนบันนี่ดีกว่าหรือว่า อ๋อ ฉันก็นึกออกแล้ว เดี๋ยวลองไปดูห้องชั้นใต้ดินในบ้านบันนี่บ้างดีกว่า เผื่อมีจะมีของเล่นอะไรสนุกสนุกน่าเล่นให้เราได้เล่นกันน่ะ อย่างน้อยบ้านฉันก็ไม่มีแต่ว่าบ้านบันนี่ก็น่าจะมีบ้างแหละ ฉันก็ว่าบ้านวันนี้ต้องมีชัวร์ๆเลยทุกคนคิดว่ามีไหมนะถ้าคิดว่ามีกดหนึ่งไม่มีกดสองถ้าใช้ก็ว่ามีใช้ก็ขอกดหนึ่งไว้ก่อนอ่ะกดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งมีชัวร์ชัวร์
เงียบ เงี้ เงี้ เงี้
อ่ะจุ๊บปิ๊ง
ของรักของข้า
อ่ะปิ๊งปัง
ของรักของข้าอุ้ยต้องเอาไปแอบ
อ่ะบันนี่เธอ
ใครมาเนี่ย
ใช่ก็ไงจะใครล่ะ
เอ้ยไม่มีอะไรชายเกิลไปเล่นข้างนอกดีกว่านี่ของรักของแก
เอ้า โอ้ยเดี๋ยวส
ของรักของแก
ิ <laughs> เธอเป็นอะไรน่ะ
เอ๊ะชายเกิลบันดี้พอดีบันดี้ซื้อของเล่นมาจากร้าน Mister Doctor Company and Toy น่ะ
เออเออฉันเดาว่าข้างล่างนี้ต้อง
อย่าลงมาสิ
ต้องมีอะไรน่าสนใจแน่ๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่มันคือมิสเตอร์เฟรดดี้น่ะมาดูสิมาดูสิ
โอ้ โอ้
เฮ้ยโยฮะฮูเอโอโย
<laughs>
เอ
มันเป็นตัวอะไรน่ะฉันนิยามมันไม่ถูกเลย
โช โชโยเชเช มันคือมนุษย์ต่างดาวน่ะเห็นเป็นบริษัทผลิตของเล่นก็ทำมาเพื่อที่จะเป็นตัวโฆษณาให้กับเบอร์มือถือต่างประเทศน่ะ
เฮ้ยมนุษย์ต่างดาวเฮ้ยมันก็ดูน่าสนใจ
โย โยเต้นเร็วเต้นเต้น
เต้นเต้นเต้น เต้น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  เต้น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 
คือ นอกเหนือจากตรงนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะแค่นี้แหละ
อ่า
ปิดสวิตช์มันก่อน
มันทำได้แค่นี้จริงๆเหรอ
โอเคปิดสวิตช์มันแล้ว
ว่าแต่ว่า เฮ้มันพอดูใกล้ๆมันก็ดูเหมือน โอ้ยเขาทำดูเหมือนจริงมากเลยนะบันนี่เธอดูสิผิวหนังมันมีความมันแวววาว ตัว
ใช
หน้าตาแอบอัปลักษณ์เล็กน้อยแต่ว่า
่ น่ารักมาก
อ่า
แต่ว่ามันดูดี
พอมองเข้าไปในตามันก็เหมือนมีชีวิตจริงๆ
ชายเกิลมั่วมั่วไปแล้ว
เอ้าก็ฉันสังเกตอยู่นี่นาว่าแต่
ปล่อยมันไว้อย่างนี้ดีกว่าเราไปหาอะไรกินเถอะ
โอเคโอเคฉันกำลังจะมาชวนเธอไปเล่น
ล็อกประตูด้วยนะพอดีมันเหลืออยู่ตัวสุดท้ายในเมืองแล้วชายเกิลอืม
โอเคเธอล็อกแล้วนะ
จะมีโจรมาเขาลักขโมยอีกปิด ล็อกประตู
โอ้ว่าแต่
ไปหาอะไรกินที่ร้านลุงดีกว่า
ไปสิไปสิไปสิ
ให้ตายเถอะฉันไปสายด่ะ
เอ๊ะ
ชายเกิลถามลุงนี่ทำไมลุงไปสายน่ะ
ลุงทำไมลุงไปสายเหรอ
ก็มัวแต่ทำไอติมอยู่มาชายก็จะมาพ่นอะไรลุงร้านลุงอีกแล้วเนี่ยมันเลอะเทอะสกปรกนะ
อ่ะ ฮะ โอ้ยพอดีฉันก็ควบคุมไม่ค่อยอยู่นะลุงมีสเปรย์อยู่กับมือแล้วมัน
ตายแต่พ่นไปสองตัวเลยแล้วลุงจะเช็ดยังไงเนี่ยลูกค้ามาคง เวทตายจิตใจหวั่นไหวอีกแล้วนะ
<laughs> ลุงใจเกเรเหรอ
แล้วเมื่อเช้าเนี่ยไข่ก็ไม่ได้สั่งไอติมเข้ามาร้านลุงขายแต่ไก่ลุงก็จะเอาไก่ไปผัดเป็นไอติมก็คงจะลำบากก็เลยไปกว้านซื้อทั้งน้ำตาลทั้งครีมทั้งกะทิมาทำไอติมอ่ะนะ
อ๋อ ฉันก็กำลังอยากกินอยู่พอดีเล
อ๋อน่าจะเป็นชายเกิลแน่เลยฉันเลยไปสายไงตุ๊กตาเหลือตัวเดียวในเซาไซซิตี้ฉันก็เลยซื้อมาไม่ได้ไม่รู้ใครซื้อไปอ่ะ
ย เฮ้ย เฮ้ย มานี่ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
ว่าไงเออ
อย่าบอกนะเออ
ไอ้ก็จะฉีดอะไรอีกแล้วเนี่ย
เออฉันควบคุมไม่ค่อยอยู่นะอย่าบอกนะว่าตัวนั้นเป็นตัวสุดท้ายนะที่เธอได้มา
ก็ใช่ไงก็ฉันบอกอยู่ฉันล็อกประตูเรียบร้อยแล้วไม่ให้ใครขโมยไปนะ
โอเค อย่าให้ลุงได้ยินละกันล่ะเดี๋ยวลุงรู้
อะเธอซุบซิบอะไรกัน
อ๋อไม่มีอะไรลุง
ไม่มีอะไรลุง ชายเกิลแค่กำลังพูดว่าบันนี่ซื้อตุ๊กตาตัวสุดท้ายมาอะนะแต่ว่าไม่มีอะไรลุงไม่ต้องคิดอะไรมากนะจ๊ะ
ลุง เอ๊ะ เอ่อ
อ่าตุ๊กตาอะไรตัวสุดท้ายอ่ะฉันก็อธิบายมาสิ
เอ่ม บันนี่น่ะฉันอุตส่าห์ไม่พูดเธอนะไปพูดเอาเองหมดเลยนะลุงรู้หมดแล้วเนี่ย
บันนี่ไม่ได้บอกอะไรเลยบันนี่ยังไม่ได้บอกลุงเลยว่าบันนี่มีตุ๊กตาตัวสุดท้ายอยู่ที่บ้านน่ะนะ
เอ่ม
ชายเกิลเธอพูดใช่ไหม
ฉันยังรูดซิปปากอยู่เลยมีแต่เธอนี่แหละพ่นออกมาหมดแล้วลุงรู้หมดแล้ว
อ่า ฉันรู้ทุกอย่างพาฉันไปดูเลยตุ๊กตาตัวสุดท้ายฉันขอซื้อสองเท่าไปเลยไม่ไม่ไม่สิสี่เท่าไปเลยวันนี้ซื้อเท่าไหร่ลุงให้สี่เท่าพาลุงไปดูด้วย
วิชายเกิลเรากำลังจะรวยแล้วนะ
จริงด้วยว่าแต่มัน
เราเก็งกำไรได้นะ
ทำไมไอ้ตุ๊กตาอัปลักษณ์ตัวนั้นมันมีค่าขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้แฮะลุงน่าจะชอบมั้งพาลุงไปที่บ้านดีกว่าไปดูตุ๊กตากัน
โอเคลุง
ไปไหมลุง
ไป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 เดี๋ยวชายก็พาไปแต่ว่าก่อนอื่นขอไอติมก่อนส่งไอติมมาให้ก่อน
ไปก็ไป ให้ตายแต่ฉันก็เดี๋ยววุ่นวายจริงๆจะทำลุงเสียเวลามากเลยนะเนี่ยรู้ไหมฮะ
ถ้าไม่มีไอติมไม่พาไปนะบอกก่อน
ให้ตายที่ฉันต้องทำไอติมอีกแล้ว เอาไป
เออขอบคุณค่ะ ตามมาเลยลุง
โอ้บันนี่ได้อีกสองอันยำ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 
ยำยำยำตามมาเลยตามมาเลย
เออมันนี่กับชายก็ไม่มาสักทีแฮะ
เฮ้ยชายเกิลได้ยินเสียงลุงไหม
ได้ยินนะ
เฮ้ยลุงมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ยหรือว่าลุงจะมาขโมยตุ๊กตาบันนี่
อ้าวอ้าวมาดิมาแล้วโอ้โหขอโทษขอโทษตกตกใจตกใจตกอกตกใจอะไร ลุงแค่จะมาซื้อตุ๊กตาที่ลุงพูดไว้แล้วสี่เท่าสี่เท่าเอาไปแบ่งกันเลย
ให้ตายเถอะลุงเข้าบ้านบันนี่แน่เลยชายเกิลรีบเข้ามาดูสิ
โอ้ไหนลุงได้เข้าไปหรือยังน่ะ
โอ้ตายแล้วตุ๊กตาต้องไม่อยู่แล้วแน่เลยลุงขโมยว่าไงจริงด้วย
โอ้เดี๋ยวบันนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ลุงแน่เลย ลุงขโมยตุ๊กตาบันนี่ใช่ไหม
แต่ถ้าลุงขโมยลุงจะมายืนอยู่ตรง
ใช่ไหมใช่ไหม
อ่าอะไรลุงไม่ได้ขโมย
นี้เหรอ
มันไม่มีหรอกว่าแล้วคนอื่นต้องซื้อไปบันนี่ไม่มีปัญญาซื้อหรอก
อ่ะดูอย่างนี้บันนี่ก็มีปัญญาซื้อนะ
เอ๊ะ ถ้าลุงเอาไปลุงก็คงไม่อยู่ตรงนี้แล้วว่าแต่ต้องมีคนอื่นที่อยากได้นอกจากลุงอีกแน่เลยน่ะ
แล้วจะเป็นใครอะชายเก้าแน่เลยเพราะชายเก้าเห็นแล้วตุ๊กตามันเต้นได้ดุกดิก
ฉันก็อยู่กับเธอจะไปเอาตอนไหนล่ะ
เออนั่นน่ะสิชายเก้าแล้วใครล่ะ
อันนั้นน่ะสิใครล่ะฉันแล้วก็งง เอ เราต้องสืบอีกแล้วเหรอเนี่ย ฉันมีเวลาแค่สองชั่วโมงนะ ตอนนี้เหลือหนึ่งชั่วโมงแล้วในการสืบหา เพราะว่าอีกหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้ฉันจะต้องไปกินข้าว
โอ้โอ้ โอ้ได้ยินเสียงได้ยินเสียง ดังมาจากใต้ถุนบ้านเหรอ
เอ๊ะ
ไม่เห็นมีเลยใต้ถุนบ้าน
ข้างล่างนี้เหรอ เอ๊ะ
ตรงไหนฉันก็ช่วยดูซิ
ฉันสอดส่องดูอยู่นะไม่เห็นมีอะไรเลยข้างใต้เนี้ย ว่างเปล่า ว่างเปล่าจริงๆ
มีเสียงมันชัดมากเลยชายเกิล
เอ้ยเออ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 
เออใช่ใช่ได้อยู่นี่โอ้ออกมาได้ยังไงเนี่ย
อ๋อนี่เหรอตุ๊กตาที่เขาล่ำลือกันนะนะลุงขอซื้อเลยนะชายเกิลบันนี่ว่าไง
เออเชคเกิลอนุญาต
สี่เท่าเหรอ ก็เยอะดีนะลุงเอาไปเลยก็ได้นะ
อ๋อ ดีเลยเหรออืมมันจะดีนะลุงชอบเลยถ้างั้นโหโอ้เดินได้ด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ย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 ถอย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 โอเคเออโอ้โอ้ตายแล้ว
อะ ไร
นี่โดนกระซวก
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยฉันก็ฉันก็เฮ้ยมันเป็นตุ๊กตาละ
ฉันก็ฉันว่าตุ๊กตาหลอนแล้วแหละ
โอ้แล้วเธอยอมจ่ายตังค์ซื้อตุ๊กตาหลอนเนี่ยนะ ลุงก็ด้วยฉันสงสัยว่ามันน่าจะต้องการแค่คนที่ ต้องการมันแน่เลยฉันก็หนีเข้าบ้านดีกว่าฉันก็เข้าบ้านฉันก็เข้าบ้านแล้วฉันก็ไม่ได้อยากได้นะอย่ามาจัดการชายเกิลล่ะ ชายเกิลรอด